สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รับชม ผ่านทางช่องทาง YouTube นะครับบ่าวซนอยู่นะครับท่านผู้ชมสมอดำผู้เดียวดาย by chon นะครับกับท่านผู้ชมที่รับชมผ่านทาง Facebook Fanpage ธรรมชาติวัฒนธรรมประเพณีที่ท่องเที่ยว ของบ่าวซนอยู่นะครับ คลิปนี้นะครับก็นำทุกท่าน มารู้จักกับ วัสดุปรับปรุงดินนะครับ ว่าเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ วัสดุปรับปรุงดินนะครับ เป็นสิ่งที่ควรใช้และจำเป็นในการปรับปรุงพื้นดินเรานะครับ ลดความเป็นกรดเป็นด่างนะครับ ลดความแข็ง ดินหยาบกระด้างนะครับ ดินเนื้อหยาบ เมื่อใช้วัสดุปรับปรุงดินนะครับ ก็จะทำให้ อุ้มน้ำได้ดีนะครับซับน้ำได้ดิน นะครับ ดินที่มีเนื้อละเอียดนะครับ ก็จะช่วยให้ระบายน้ำนะครับ ระบายอากาศทำให้ดินโปร่งได้ดีนะครับสำหรับวัสดุ ปรับปรุงดินนะครับ วัสดุปรับปรุงดินนะครับ ต้องทำความเข้าใจว่าไม่ใช่ปุ๋ยนะครับ แต่เป็นสิ่งที่ช่วย ให้พืชดูดซับ ปุ๋ย หลักๆในดินนะครับ อย่างไนโตรเจนนะครับ ฟอสเฟตฟอสฟอรัสต่างๆนะครับแมกนีเซียมนะครับแคลเซียมที่มีอยู่ในดินขึ้นมาใช้ให้เป็นประโยชน์นะครับ วัสดุปรับปรุงดินนะครับ ก็มี คือ วัสดุปรับปรุงดินทางกายภาพนะครับ ท่านผู้ชม ก็อย่างเช่น แกลบนะครับขี้เลื่อยนะครับ ปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกนะครับ เศษซากวัสดุ นะครับ หรือสารโพลิเมอร์ต่างๆนะครับ นี่คือวัสดุปรับปรุงดินทางกายภาพนะครับ และ วัสดุปรับปรุงดินทางเคมี เช่นปูนต่างๆนะครับ เส้นยิปซัมนะครับ ปูนขาวปูนมานนะครับ หินบดต่างๆนะครับ ก็คือวัสดุ ที่เป็นปูนนะครับ มี2อย่างหลักๆนะครับ แล้ว เราก็จะมาทำความรู้จักว่า ปูนเป็นอย่างไรนะครับ และวัสดุปรับปรุงดิน ทางกายภาพและเคมีนั้นเป็นอย่างไรนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ก่อนที่เราจะใช้ ประเภทปูนนะครับ เราต้องรู้ว่าดินของเรามีค่า pH ขนาดไหนนะครับ ถ้าหากค่า pH ต่ำกว่า 6 นะครับ ก็ จะใช้อีกอย่างนะครับ หรือว่าดินเรามีค่า pH ขนาดไหนนะครับ จึงจะเหมาะสมในการใช้ วัสดุปรับปรุงดินแบบไหนนะครับ ท่านผู้ชมนะครับ ก็ อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เรามารู้จักกับวัสดุ ปรับปรุงดินต่างๆกันเลยนะครับ ท่านผู้ชมนะครับ สำหรับวัสดุปรับปรุงดินทางกายภาพนะครับ จะช่วยทำให้ดินเนื้อหยาบนะครับ กักเก็บน้ำได้ดีมากขึ้น และช่วยให้ดินเนื้อละเอียด ระบายน้ำและอากาศได้ดีขึ้น จึงทำให้ต้นพืชนะครับ ทำให้ดินมีโครงสร้างของดินที่ดีร่วนซุยขึ้นนะครับ ต้นพืชก็รับอาหารได้มากขึ้นนะครับ ซึ่งวัสดุปรับปรุงดินทางกายภาพก็เช่นแกลบขี้เลื่อยปุ๋ยคอก ปุ๋ยหมักเศษซากพืชต่างๆ วัสดุสงเคราะห์นะครับ สารปรับสภาพดินหรือสารโพลิเมอร์ต่างๆ นั่นเองนะครับ ส่วนวัสดุปรับปรุงดินทางเคมีจะช่วยปรับค่าความเป็นกรดเป็นด่างของดินให้เหมาะสมทำให้ดิน มีความสามารถในการดูดยึดธาตุอาหาร ได้ดีขึ้น ลดความเป็นพิษของดินได้ดี ตัวอย่างสารปรับปรุงดิน ทางเคมีก็ได้แก่วัสดุปูนทางการเกษตรชนิดต่างๆ ยิปซัม เศษซากวัสดุอินทรีย์ ซีโอไลท์นะครับ เบนโตไนท์ ภูไม้กำมะถันผง เป็นต้นนั่นเองนะครับสำหรับยิปซัมหรือฟอสโฟยิปซัมใช้แก้ปัญหาดินแน่นทึบนะครับ ดินด้านดินแข็งนะครับ ใช้เป็นตัวระเบิดดินในสภาวะดินเค็มที่มีเกลือของโซเดียมสูง และแก้ความเป็นพิษของอลูมิเนียมในดินที่เป็นกรดได้ด้วยนะครับสำหรับยิปซัมนะครับ ส่วนซีโอไลท์นะครับภูไม้และเบนโตไนท์เป็นวัสดุที่มีรูพุนมากใช้ในการดูดซับธาตุอาหารพืชเอาไว้ได้สูง ใช้จับก๊าซไข่เน่าแอมโมเนียในบ่อเลี้ยงกุ้ง ในเล้าไก่หรือในน้ำที่มีเน่าเหม็นนะครับ อัตราการใช้ปรับปรุงดินนั้นก็คือประมาณ 40-80 กิโลกรัมต่อไร่ต่อปีหว่านกระจายทั่วแปลงหรือรอบๆชงพุ่มในไม้ผล หรือใช้ผสมกับปุ๋ยอินทรีย์ในอัตรา 1 ต่อ 10 หรือผสมปุ๋ยเคมีในอัตรา 1 ต่อ 5 นั่นเองนะครับสำหรับซีโอไลท์ภูไม้นะครับเบนโตไนท์ต่างๆนะครับ และปูนทางการเกษตรนั้นนะครับ ก็หมายถึงวัสดุปรับปรุงดินประกอบด้วยแคลเซียมคาร์บอเนตแมกนีเซียมคาร์บอเนตและวัสดุอื่นๆ ที่ใช้ลดความเป็นกรดของดินคือปูนนั่นเองนะครับ ซึ่งประโยชน์ของการใช้วัสดุปูนนั้น ก็ได้แก่ลดความเป็นกรดของดิน ลดสารพิษ เพิ่มความเป็นประโยชน์ของธาตุอาหารพืช ได้แก่ฟอสฟอรัสโพแทสเซียม แคลเซียม และแมกนีเซียม เพิ่มกิจกรรมของจุลินทรีย์ที่มีประโยชน์ในดิน เพิ่มประสิทธิภาพของปุ๋ยเคมี และช่วยปรับกายภาพของดินให้ดีขึ้นนั่นเองนะครับสำหรับ ปูนนะครับที่ปรับปรุงบำรุงดินนั้นนะครับ ก็มีปูนมานนะครับ หินปูนบด ปูนโดโลไมต์นะครับ และปูนขาวนะครับ ซึ่งค่าความเป็นกลางนั้นสูงกว่า 80% นะครับ ถ้าหากดินเป็นกรดนะครับ เป็นกรดมากนะครับ ก็ใช้ปูนขาวนะครับ แก้ความเป็นกรดได้เร็วยิ่งขึ้นนะครับ ถ้าหากดินวัดค่า pH นะครับของดินได้ต่ำกว่า 4 นะครับ ก็ควรใช้ปูนขาวนะครับ เพื่อลดความเป็นกรดของดินนะครับ ถ้าหากต่ำกว่า 5 นะครับ ก็ใช้ปูนโดโลไมต์ได้นะครับ ปูนโดโลไมต์ลดความเป็นกรดนะครับ ถ้าหากต่ำกว่า 6 นะครับ ก็ใช้ปูนมานนะครับ แก้ความเป็นกรดของดินได้นะครับ ซึ่งความเป็นกลางเป็นกรดของดินนะครับ ก็จะหายจากการเป็นกรดนะครับ มาเป็นกลางได้นะครับ ถ้าหากดินมีความเป็นด่างสูงนะครับ ก็อย่าใช้ปูนขาวเด็ดขาดนะครับ ท่านผู้ชม เพราะปูนขาวจะไปช่วยความเป็นด่างให้กับดินนั่นเองนะครับ คลิปนี้นะครับนำมาฝากท่านผู้ชมทุกท่าน ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมทุกท่านไม่มากก็น้อยนะครับ สำหรับคลิปการเลือกใช้วัสดุปรับปรุงดินนะครับ ก็มีวัสดุปรับปรุงดินทางกายภาพนะครับท่านผู้ชม และวัสดุปรับปรุงดินทางเคมีนั่นเองนะครับ มี 2 แบบใหญ่ๆนะครับ ซึ่งแยกออกไปได้นะครับ ทางเคมีก็แยกออกไปเป็น 3 หลักใหญ่ๆ ที่ใช้ปรับปรุงบำรุงดินของท่านนะครับ เมื่อท่านรู้จักดินของท่านนะครับ ก็แก้ปัญหาได้ไม่ยากอย่างที่คิดนะครับ เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะครับ ท่านผู้ชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้บ่าวซนทำคลิปดีๆ มาฝากท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ท่านผู้ชม สวัสดีครับ